SPD แจ้งปมดราม่าในนามบริษัท SPD Number 1 จำกัด และบริษัท Number 1 เอ้า Entertainment จำกัด จากประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมในฐาน C0 ขอเรียนแจ้งดังนี้ครับ 1. จากประเด็นการลาออกจากบริษัท เพื่อแสดงความรับผิดชอบของนางสาวชินากา วิชยศยากร ผมได้พิจารณาและเห็นสมควรแล้ว จึงขอประกาศให้กราบโดยทั่วกันว่าบุคคลดังกล่าว ได้ผ่านจากการทำงานในทุกตำแหน่ง ของบริษัท Number 1 เอ้า Entertainment และบริษัท Number 1 จำกัด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ 2. ในกรณีเรื่องคลิปในช่องนางสาวชินาบวัชยศยากร ที่ได้นำคลิปส่วนหนึ่งของฮอ JK g o s l a t e r มาตัดละ ในฐานะ CEO ผมมีความผัดที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีกลและปล่อยปละละเลย จนทำให้เกิดผลกระทบตามมาภายหลัง ผมขออภัยซ่อเคโกสเลเดอร์ด้วยนะครับ ทั้งนี้ผมได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของก้อไก่แล้ว และทางที่ให้ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกับเรื่องนี้ และธงไก่ขอไม่ยุ่งเที่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ สุดทำยตุการนี้ถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของผม ผมจะนำเรื่องราวทั้งหมดนี้มาแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ทั้งนี้ผู้สีหยาหยอที่เที่ยวข้อทั้งหมดทุกคนนอโทษแฟนคลับขอโทษเพื่อนๆ และทีมงานทุกฝ่ายด้วยนะครับเตเลยคุณทุกคนที่เป็นห่วง และคอยให้กำลังใจผม หลังจากนี้ผมจะส่งสรรผลงานสนุกๆ มีคุณภาพ เพื่อตอบแทนแฟนคลับ และคนที่คอยสนับสนุนผมครับ ผมขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่คอย support ผมมาโดยตลอดสำไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ และกรามขโกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากใจจริริครับ จังยอกราบเรียนมาด้วยความเคารพ นายนิจนเนดิรัตน์ไพมุล CED ยูริษัท SPD นำเนอรี่1จำกัด และบริมักวันเนเตอร์เทนมนที่จำกัด